สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Joy of Creation Halloween Edition เป็นเกมเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy หรือ FNAF นั่นเอง ผมไปเจอมาในเน็ต ผมก็เลยอยากจะลองเล่นดู ผมเคยเล่นภาคเก่าที่เขาสร้างไว้ในเน็ตเมื่อนานมาแล้ว ในช่องเก่าของผม เกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วตาสองตา ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง เรามาลองดูกันเลย เพลงแม่งโคตรดี เพลงแม่งโคตรได้อารมณ์เลย ไป
Hello?
Hello there. I see you're in quite the trouble.
Who is this?
โหลหนุ่ม
Who I am is not the problem now. The problem is that you're currently in a cat and mouse game.
What are you...
Listen closely. The complex you're currently in is like an anchor to the dead. While it still remains standing, it keeps enraged spirits inside it. You have to destroy the complex.
ไอเบอร์เนี้ย มันจะบอกว่าเราควรจะเล่นยังไง
And how would I do that?
Find and destroy the weakened pipes around the place.
มันบอกว่าให้เรา ทำลายไป 6 อันแล้วก็
Try using a blunt weapon, such as a hammer, to break the pipes open.
เผามันซะ
The flammable gas will be released, then get back to the entrance of the building
เราก็ไปที่ ทางออก
and light it up
แต่เราต้องหาของที่ทำลาย
with a lighter.
But...
Oh, and before I forget to mention it, you're not alone in there.
แล้วก็จุดเผา ก่อน เราไม่เอา หาอะไรมาเลย
And he doesn't like
แล้วก็
<clears throat> visitors.
มันจะบอกวิธีในการห
Who?
นี
Who he is is not the issue.
ไอ้พว
What he will do to you if he catches you.
กหานั่นน่ะ ไอ้พวกหุ่นอนิเมทรอนิก
If you just happen to run into him, don't run or shine your light at him. Hide as fast as you can and either wait for him to pass by or distract him by playing a sound through a camera speaker with your phone.
บอกให้เรา วิ่ง บอกให้ เราวิ่ง แล้วปิดไฟ
Wouldn't I kill myself by blowing this place up? Who is he, and how do you know all this?
Oh, let's just say I have some history with the place.
What is that? <sighs> Damn it.
โอเคการกูใส่แว่นดำแล้วเล่นเกมมืดๆเนี่ย มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยโอเคจะต้องหาของก่อน สิ่งเล็กที่เรียกว่าของเนี่ย เราต้องล่อ จะต้องล่อมันมาห้องนี้ดิ เออ ลองล่อมาห้องนี้ดิ อาจจะทำคุณประโยชน์ให้เราได้ แต่รู้สึกแปลกๆนะว่า มันจะอยู่แถวนี้ แต่ของอยู่ไหน ตอนนี้ เรายังไม่เห็นตัวมันเลยนะ เราไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่เรียก มันมองไม่เห็นนะ มันโง่ครับ มันโง่ ส่วนกูมองไม่เห็นเหมือนกัน เพราะแว่นดำแม่ง เฮ้ย แมวแมวแมวไปแล้วเหี้ย เฮ้ย กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย มืดมาก มืดมาก ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นหรอกนะ ธรรมดา การหนีเงี้ยมันเป็นศิลปะเก่าแก่ของตระกูลไปหลอมานานแล้ว เอ้ย ไฟแช็ก เราได้ไฟแช็กแล้ว คำถามคือค้อนกูอยู่ไหน โยเยกูอยู่ไหน คำถาม มันจะเป็นของเรื่องแสง กูเปิดไฟดู การที่เราจะหนีมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เป็นอะไรที่ง่าย เป็นอะไรที่ง่าย มันเล่นเสียงยังไม่ เออ เล่นเสียง เออ เล่นเสียง เล่นลิ้นไง กูหากล่อง แต่กูหาอะไรไม่เจอ ถ้ากูตายกูจะออกจากเกมนี้ทันที โอเค น่าจะต้องออกแล้วล่ะ วิ่งดิวิ่ง ไม่เป็นไร มันก็เพิ่งตาแรก ทุกอย่างโอเค แค่หาค้อนช้าไปหน่อย สิ่งที่เราต้องการอ่ะ คือแค่ค้อนกับไฟแช็กเท่านั้น ซึ่งเมื่อกี้ได้ไฟแช็กแล้ว เป็นสิ่งที่ดี ดีมาก มันไม่วิ่งวะ เอ้ย วิ่งดิ ขาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มากดจริงละ ในเวลาละที่กูต้องเอาจริงอ่ะ ได้เวลา ละ พอทีสำหรับเรื่องตลกพอแล้วเว้ย เมื่อกี้ทำไมกูสงสัยทำไมมันวิ่งไม่ได้วะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็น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 มาแล้วเหี้ย ไปอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้ว นี่ส่งเสียงล่อไง ส่งเสียงล่อไงเจอกูแค่นั้นแหละ แล้วผมเซียนเกมนี้นะเป็น อะไรที่ เห็นไหม ไม่ตกใจสักนิด ธรรมดาเนาะ เมื่อกี้มันก็แค่การพลาดนิดหน่อย เพราะพี่ไม่ได้ใส่หูฟังยังไงล่ะ ไม่ใส่หูฟังนะพี่จะเก่งกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้ จะล่อมันมา ห้องน่ะห้องหนึ่ง เราจะไปหาของ ต้องหาของก่อน เจอค้อนละ เฮ้ย ไปไปไปหันไปอีกด้านนึงอย่าหันมาหากูไป ตีไงตีไง ถึงความเจ็บปวดไหมล่ะ เห็นอะ รู้สึกเปล่ามึงอะ เห็นความเจ็บปวด อยากรู้ว่าท่ออยู่ไหน วิ่งทางตรงงี้ไม่ดี วิ่งทางตรงงี้ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว ดีจริงๆ รู้จักเป้า speedrun นะ การ speedrun น่ะ ทำได้ง่ายๆน่าแค่วิ่งไปเรื่อยๆยังไง นี่ไง มีชัยบอกครึ่ง <laughs> มีชัยไปกว่าครึ่ง ก็เจอไฟแช็กแล้ว เป็นอะไรที่ เจ๋ง ที่เหลือก็แค่ หาค้อน เฮ้ยไม่เห็นได้ไงไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว นี่เป็นตาสุดท้ายที่ผมเล่น ผมจะวิ่งแบบไม่สนหาอะไรทั้งนั้น จะไม่เก็บอะไรทั้งนั้นผมจะไม่เปิดไฟอะไรทั้งนั้น ผมจะวิ่งหาของอย่างเดียวเลย ลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่า ค้อน นี่ โอเค ตี ค้อนอยู่ที่เดิมแสดงว่าของต้องอยู่ที่เดิมเสมอ น่าจะเป็น อะไรที่ดี นี่ไงไฟแช็กจะอยู่ตรงนี้ ค้อนจะอยู่ตรงนู้น วิ่งดิ วิ่ง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันวิ่งไม่ได้วะ มันเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะ ที่ใครมันก็ทำได้อ่ะไอ้เหี้ย แค่การวิ่งอ่ะ หรือกูเหนื่อย เหมือนเพราะกูเหนื่อย แล้วไฟแช็กไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ชีพ หายแล้วไง เราแค่ต้อง เดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเองนะ นี่เราตามหาน่ะ นี่ไงไฟแช็กอยู่นี่ แช็กอยู่นี่ ส่วนค้อนอยู่นี่เห็นไหม เจอละเห็นไหม ง่ายๆเห็นไหม สีดี ผมไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวเกมนี้ผม หลังจากผมที่ตายมาหลายรอบผมก็ไม่กลัวเกมนี้อีกต่อไป แค่ผีโง่ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เอามันมืดค่อยส่องไฟ นี่ไงอันที่สอง สองละ ทางอีกไม่ยาวไกลแค่4อัน สาม เจ๋ง วิ่งแบบไม่มีเสียงวิ่งแบบไม่มีเสียงใส่กูด้วย ยังไม่เลิกตามแล้วต้องผ่านกูอีกเหรอ เลิกจำตามผ่านกูได้แล้วล่ะขอร้องละ ขอร้องไอ้น้องรัก ขอร้องยังเลย เลิกจำเลิกจองจองจองผ่านกูที เหี้ย สี่ สองพันเท่านั้น เย้ เป็นอะไรที่ ดี ไปแล้ว เล่นแบบ pro player เขาเล่นกันไง ไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่ไปแล้ว เฮ้ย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  มีทางออกนะ มีทางออกนะ ไม่หรอก ไม่หรอกหนุ่ม ท่ออีกสองอันอยู่ไหนวะ มีท่อในห้อง แล้วก็ท่อ นี้ไงเอา นั่นไปแล้ว นี่ก็ทำลายไปแล้ว ท่อนี้ก็ทำลายไปแล้ว บอกแล้วกูจะไม่รอดอ่ะ อ่าฮ่า เจอละ ท่อสุดท้ายสุดท้ายแล้ว อ่ะอันสุดท้ายแล้วหนุ่ม ไม่เอาโอ้ยกูเพิ่งโอ้ยเป็นแถบพ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โชคดี ดอก ใครชอบก็ บอกได้ ใครได้part 2ก็บอกแล้วกัน แต่ตอนนี้กูหัวร้อนมาก ตัวเหี้ยเนี่ย กู เจอกู กูจะเผามึงให้ราบบอกเลยนะ โชคดีทุกคน ไว้เจอกัน